สวัสดีค่ะ วันนี้ Ezy Solar นะคะ เราจะมา บอกวิธีการประกอบกล้องนะคะ เป็นกล้องโซล่าเซลล์ สี่ จี นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็น แขนยึดแผงโซล่าเซลล์นะคะ ตัวนี้ นะคะ ซึ่งที่เราให้ไปเราจะยังไม่ประกอบให้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแขนเหล็กนะคะค่ะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่แผงโซล่าเซลล์กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะคะ แผงใหญ่นะคะ สามารถรับแดดได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเรามาดูอุปกรณ์เลยนะคะ เราจะแถมประกับไปให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไว้ยึดกับเสานะคะ แล้วก็จะมีน็อตนะคะ ที่ใช้ประกอบ แขนเหล็กแล้วก็ตัวกล้องนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นน็อตนะคะ ที่ใช้คู่กับประกับนะคะ ใช้ยึดเสา แล้วนี่นะคะ เราจะแถม memory card ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะความจุอยู่ที่สามสิบสองกิกนะคะ อ่าแล้วเรามาดูตัวนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแขน ยึดนะคะ แผงกับกล้องนะคะอ่าตัวตัวนี้นะคะ แขนตัวนี้จะมีแบตในตัวเลยนะคะ เป็นรุ่นที่เราพัฒนามาใหม่นะคะ เพื่อให้อยู่ในแขนนะคะ เพื่อป้องกันการน้ำเข้าได้ดีกว่าเดิมนะคะ และแข็งแรงทนทานค่ะ นี่นะคะ สายของเขา แล้วเราจะมาดูที่กล้องกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง สี่ จี นะคะ กล้องตัวนี้สามารถจับการเคลื่อนไหวได้นะคะ หมุนตามจับการเคลื่อนไหวแล้วโหมดกลางคืนนะคะ สามารถมองเห็นได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่ เปิดที่ตัวกล้องนะคะ เพื่อใส่เมมและซิมการ์ดนะคะ นี่นะคะ ขันเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ พอขันเสร็จนะคะ แกะออกนะคะ ใส่เมมกล้องกับใส่ซิมการ์ดนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นเมมกล้องที่เราแถมไปให้นะคะ ทางเราจะใส่ไปให้นะคะ memory card นะคะนี่ค่ะจะมีช่องเสียบอยู่นี่นะคะ นะคะ กดเข้าไปนะคะ แต่ทางเราจะใส่ให้ค่ะ เหลือแค่ซิมการ์ดนะคะ ที่ลูกค้าจะใส่นะคะนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ ทางเราจะปิดแล้วขันน็อตไปให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการยึดแผงนะคะ ขาแผงนะคะ เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ นี่นะคะ ขันเข้าไปนะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะยึดทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบกล้องเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการประกอบกล้องนะคะ เข้ากับ ขานี่เป็นน็อตนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ประกอบเข้าด้วยกันนะคะ มีน็อตก็มีใส่เข้าไปอีกทีนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสายนะคะ จากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ กับ แบตนะคะ เข้าไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หมุนปิดให้แน่นนะคะ เสียบนะคะ สายกล้องนะคะ เข้ากับสาย แบตนะคะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะมันจะเนี่ยค่ะ พอเสียบปุ๊บกล้องจะเริ่มทำงานนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการยึดนะคะ ตัวกล้องเข้ากับตัวแผงนะคะ นี่นะคะ เราเสียบลงไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะน็อตนะคะ ที่เราให้มานะคะ ขันเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย เพื่อยึดให้มั่นคงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะแล้วเราก็นำนะคะ ตัวกล้องไปยึดกับมุมที่ต้องการได้เลยค่ะ ขอเพียงแค่มีแสงแดดนะคะ โดนที่แผงค่ะ นี่นะคะ